บุคคลสี่จำพวก ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นอย่างไร คือ บุคคลผู้ไปตามกระแส บุคคลผู้ไปทวนกระแส บุคคลผู้ทรงตัวอยู่ บุคคลผู้ข้ามถึงฝั่งเป็นพราหมณ์อยู่บนบก ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้ไปตามกระแสเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเสพกามทั้งหลาย และย่อมกระทำกรรมอันเป็นบาป ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่า บุคคลผู้ไปตามกระแส ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้ไปทวนกระแสเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่เสพกาม และย่อมไม่กระทำกรรมอันเป็นบาป แม้มีหน้านองด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่ เพราะประกอบด้วยทุกข์บ้าง เพราะประกอบด้วยโทมนัสบ้าง ก็ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้นี้ ภิกขุทั้งหลาย เราเรียกว่า บุคคลผู้ไปทวนกระแส ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้มีตนตั้งอยู่แล้วเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นโอปปาติกะ ปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป ภิกขุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า บุคคลผู้มีตนตั้งอยู่แล้ว ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้ข้ามถึงฝั่งเป็นพราหมณ์อยู่บนบกเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้กระทำให้แจ้ง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ภิกขุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า บุคคลผู้ข้ามถึงฝั่งเป็นพราหมณ์อยู่บนบก ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก